ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย เข้าถึงอย่างเข้าใจ dtac 4G เร็วทุกที่เพื่อทุกคน King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร 1631 ธนาคารอาคารสงเคราะห์บริการด้วยหัวใจเพื่อความสุขคนไทยได้มีบ้าน สำนักงานกสทช.
กลับเข้าสู่รายการอีกครั้งหนึ่งนะที่เชื่อว่าเมื่อสักครู่พักชมโฆษณาไปหลายคนเดินไปกอดคุณพ่อหลายคนนะชวนคุณพ่อมานั่งดูรายการนี่คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะอ่ะกลับมาถึงโครงการที่น้องเบสทำเพื่อถวายในหลวงได้ทำอะไรไปคะ
ค่ะ เบสตั้งชื่อโครงการว่าปลุกพลังยุวชนพันธ์ไทยหัวใจรักพ่อค่ะโดยที่เรามีเป้าหมายว่าเราอยากพูดถวายพระองค์ท่านโดยที่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรค่ะเดินทางไปพูดตามอายุของพระองค์ท่านจนปีนี้เนี่ยเบสตั้งเป้าหมายไว้88โรงเรียนค่ะก็พูดไปแล้วประมาณ60กว่าโรงเรียนก็เหลืออีก 20กว่าๆค่ะโดยที่ในแต่ละที่ที่เราไปพูดเด็กๆจะฟังประมาณ200
ค่ะ
300 400หรือบางโรงเรียนก็ทั้งโรงเรียนเป็นพันคนก็มีแล้วแต่ห้องประชุมเรื่องราวที่พูดก็จะเป็นเรื่องราวของการรักตัวเองรักครูบาอาจารย์รักพ่อแม่แล้วท้ายที่สุดก็คือการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เบสเล่าเรื่องราวหลายๆครั้งเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
แสดงว่าเบสต้องมีความประทับใจอะไร
ที่สุด เบสมีความรู้สึกว่าถ้าคนเราจะหาไอดอลสักคนหนึ่งในแผ่นดินนี้คนคนนั้นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเบสไม่ได้รักเพราะใครมาบอกว่าลูกต้องรักนะลูกต้องกราบเบสไม่ได้รักเพราะอย่างนั้นเบสรักเพราะเห็นพระองค์ท่านทำ ทำไมวันที่5 ธันวาเราอยากได้ของขวัญมากมาย จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งที่เราไม่ต้องเรียกร้องอะไรนะคะพระองค์ท่านให้มาตลอดอยู่แล้ว ดินไม่ดีก็มีโครงการที่ทำให้ดินดีน้ำไม่มีก็มีโครงการที่ทำให้น้ำดี ฝนไม่มีก็เสกฝนเทียมให้ได้ ป่าไม่มีก็ปลูกป่าได้เป็นล้านล้านต้นคนไม่มีสัญชาติก็ให้ได้ เปลี่ยนดอกฝิ่นให้เป็นดอกไม้เมืองหนาวเปลี่ยนชาวเขาให้เป็นชาวเรา ทุกๆอย่างที่ทำมาเนี่ยพอไหมสำหรับคำว่ารักเราต้องรักออกมาจากข้างในอย่างบ้านเบสเบสได้แก้มลิง ในวันที่บ้านเราแบบมีคนเสียชีวิตเพราะน้ำท่วมในวันที่บ้านเรายากจนเพราะน้ำท่วมพระองค์ท่านมาพร้อมกับแก้มลิงอ่ะ ซึ่งนั่นคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของวิถีชีวิตของคนที่บ้านเราแม้พระองค์ท่านจะไม่ได้กลับไปดูสิ่งที่พระองค์ท่านทำให้พวกเราแล้วเพราะว่าพระองค์ท่านต้องอยู่กรุงเทพต้องรักษาพระวรากายแต่สิ่งที่พระองค์ท่านทำจากนี้ต่อไปถึงเบื้องหน้า คือความยิ่งใหญ่ของพระราชาพระองค์นี้ที่จะประทับพิมพ์อยู่ในหัวใจคนไทยตลอดกาล นั่นคือความรักที่ไม่สามารถบรรยายได้
ค่ะพี่กำลังนั่งคุยกับเด็กอายุ20กว่าแต่ความคิดพี่ว่าไกลกว่านั้นเยอะมากสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะเบส
มันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ในชีวิตค่ะมันเกิดขึ้นจากการที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงจากบ้านมีสตังค์เยอะแยะแล้วไม่มีจากแม่มีทองเต็มตัวแล้วไม่เหลืออะไรเลย
ค่ะ
จากพ่อเคยเป็นไตเรือชื่อดังกลายเป็นคนที่ต้องนั่งเงียบๆอยู่ในบ้าน ภาพทุกภาพมันคือความเปลี่ยนแปลงจากนักเรียนคนหนึ่งที่มีชุดนักเรียนใหม่ๆใส่ตลอดกลายเป็นต้องเย็บแม็กบ้างเย็บอะไรบ้างเพื่อให้สามารถไปโรงเรียนได้จากนักศึกษามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะแต่ว่าได้ทุนเรียนสามารถเดินไกลๆเพื่อจะไปขึ้นรถเมล์ต่อๆกันหลายๆต่อเพื่อที่จะได้ใบปริญญา
อืม ค่ะ อืม
จากความฝ่าฟันที่เราไปพูดไปขอเขาพูดตามงานศพตามสถานพินิจจนสุดท้ายกลายเป็นนักพูดที่หลายๆคนรอฟังทุกอย่างมันคือความเปลี่ยนแปลงค่ะพี่ทิพย์จากที่เราเคยมีแล้วก็ไม่มีวันนี้พอเราเริ่มมีมันเลยกลายเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ว่าสุดท้ายมันไหลกลับวนไปวนมาได้มันต้องไม่หลงและมันต้องเรียนรู้ว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเราต้องเดินต่อไปอย่างมีสติและทำวินาทีนี้ให้มันดีประหนึ่งกับว่าต่อไปเราอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ของเราแล้วเบนมองว่าจริงๆแล้วเราใช้ตัวเองเป็นอุปกรณ์ในการพูดเพื่อบอกเขาว่ามันไม่มีความสำเร็จไหนๆที่ได้มาจากการไหว้พระเก้าวัดหรอก แต่มันได้มาจากการที่เราไหว้ตัวเองได้อย่างสนิทใจแล้วลุกขึ้นมาทำต่างหากมันไม่มีความดีข้อไหนที่มากกว่าการได้ก้มลงกราบหรือกอดพ่อกับแม่ตัวเองหรอกแล้วมันก็ไม่ได้มีกระเป๋าใบไหนรถยี่ห้ออะไรที่จะทำให้เรายิ่งใหญ่เท่ากับการที่เราลุกขึ้นมาแล้วบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคนมีคุณค่านะเราเป็นคนมีคุณค่าแม้จะไม่มีอะไรข้างนอกเลยแต่เรามีคุณค่าจากข้างในเพราะฉะนั้นเบสอยากให้ทุกคนได้ก้าวข้ามคำว่าเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
ก้าวข้ามคำว่าทำไม่ได้และก้าวข้ามอดีตของตัวเองให้ได้แล้วเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้
ตลอดระยะเวลาที่พี่นั่งคุยกับเบสเนี่ยพี่มีความสุข พี่รู้สึกว่าพี่ได้แรงบันดาลใจที่เบสเนี่ยถ่ายทอดออกมามากมายเหลือเกินแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยทุกแรงบันดาลใจที่เบสส่งไปเนี่ย มันจะไม่เป็นผลเลย ถ้าเขาไม่รักตัวเองและไม่เปิดรับนะดังนั้นวันนี้เนี่ยพี่เป็นคนหนึ่งแหละที่ต้องบอกว่าทึ่งแล้วก็ประทับใจเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะถ้าจะให้เบสให้คำนิยามของตัวเองเบสจะบอกคุณผู้ชมว่าไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเบสให้คำนิยามของตัวเองว่าพลังเสียงเปลี่ยนชีวิตค่ะคนหลายคนเชื่อว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่
อืม
แต่เชื่อไหมคะว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้จริงๆคือสิ่งเล็กๆแค่นั้นเองเหมือนที่นักร้องคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงใครหลายคนให้มีกำลังใจด้วยเพลงให้กำลังใจเพลงสั้นๆเหมือนที่นักการเมืองคนหนึ่งที่เป็นนักการเมืองที่ดีอาจจะเปลี่ยนแปลงแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเองได้เหมือนที่ใครก็ตามที่เชื่อมั่นว่าสิ่งเล็กๆมันจะเปลี่ยนแปลงสังคมประเทศชาติได้เบสก็เชื่อค่ะเบสใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองมา10กว่าปีแค่นั้นเองค่ะในการที่เบสเดินสายพูดมา16ปีเต็มๆแต่มันทำให้ใครหลายคนเปลี่ยนแปลงชีวิตนะเพราะฉะนั้นเบสอยากให้คนทุกคนเชื่อว่าสิ่งเล็กๆมันเปลี่ยนแปลงสิ่งยิ่งใหญ่ได้ถ้าเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เหมือนที่เบสให้คำนิยามของตัวเองว่าพลังเสียงเปลี่ยนชีวิตค่ะ
อืม วันนี้ต้องขอบคุณนะคะน้องเบสนะคะพลังเสียงเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะและพี่ทิพย์ก็มีของที่ระลึกจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มอบให้กับน้องเบสด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่วันนี้เราได้ฟังจากผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจมากทีเดียวแต่แรงบันดาลใจจากใครก็ไม่สำคัญเท่าแรงบันดาลใจและกำลังใจที่ต้องเกิดขึ้นในหัวใจของเราเองด้วยนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้จะทำให้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขของคุณผู้ชมและทำให้กลับไปกอดคุณพ่อเนาะได้กลับไปหอมไปบอกรักด้วยความรู้สึกที่ดีที่สุดที่เราจะรู้สึกกับคุณพ่อได้ในชีวิตนี้ที่เราได้เกิดมาเป็นลูกของท่านนะคะหมดเวลาของรายการชลรัศมีกับวีไอพี แล้วนะคะคุณผู้ชมเข้าไปติดตามเรื่องราวดีๆได้ในแฟนเพจของรายการค่ะส่วนวันนี้น้องเบสแล้วก็ทิพย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ ไซเบอร์ล็อก dtac 4G เร็วทุกที่เพื่อทุกคน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สำนักงานกสทช ธนาคารอาคารสงเคราะห์ True Move H
ถ้าจะมีมนต์ที่จะทำให้การพูดของเบสสักครั้งหนึ่งเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดเบสอยากจะให้เกิดอะไรขึ้น
เบสอยากเปลี่ยนแปลงหัวใจของคนในชาติ ให้มีความรักสามัคคีแล้วเชื่อมั่นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปจริงๆอย่าไปยึดติดอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าอย่าไปแข่งแย่งชิงดีเลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เราจะชนะหรือแพ้ก็ตามเราก็ต้องจากประเทศชาตินี้ไปแต่ประเทศชาติยังต้องอยู่นะคะ